สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง The Ant Baby Channel นะครับ วันนี้ อี พี พิเศษ ส่งเจ้าตัวแสบไปโรงเรียน ตอนนี้ที่เกาหลีใต้ ในขณะที่โควิดกำลังระบาดนะครับ ตอนนี้ก็ยังเด็กนักเด็กเล็กก็ยังได้ไปโรงเรียนอยู่นะครับ ทุกคน คือสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับ คือที่เกาหลีใต้เนาะ ที่โรงเรียนถ้าเผื่อมีใครติดโควิดนะครับ เขาจะให้ผู้ปกครองพาเด็กไปตรวจโควิด ถ้าเผื่อใครตรวจแล้วไม่เป็นโควิดก็ไปโรงเรียนได้เหมือนเดิมนะครับทุกคน นี่ก็คือกระเป๋าของน้องลิซ่านะครับ กระเป๋าของโรงเรียน อุปกรณ์ข้างในนะครับ ก็จะมี มีกล่องข้าวสำหรับคนไม่รู้เนาะ แล้วก็จะมีขวดน้ำขวดนมสองขวดนะครับจะเอ๋เป็นอะไรคะ ขวดน้ำขวดนมเอาไปสองขวด แล้วก็จะมีนมนะครับทุกคน จ้ะ อย่าเอาใส่เอาใส่เอาใส่ใส่เอาใส่อืม ก็จะมีนมซองอย่างนี้นะครับทุกคน เอาไปสองซอง แล้วก็หลักๆขาดไม่ได้ก็คือแพมเพิร์สนะครับ แพมเพิร์สเอาไปสี่ สี่อัน นมเอาไปสามซองไม่ใช่สองสิ สามซอง นี่ก็คือหลักๆที่เตรียมไปให้ลิซ่านะครับ ไปโรงเรียนของลิซ่านะครับ ข้างกระเป๋าก็จะมีชื่อด้วยนะครับทุกคน มีชื่อน้องลิซ่าเป็นภาษาเกาหลี แล้วก็เวลารถมารับนะครับ เก้าโมงสามสิบสี่ แล้วก็เวลารถมาส่งนะครับ เราก็ไปรอไปส่ง แล้วก็รอรับตอนเวลาตัวนี้ได้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาแต่งตัวให้ลิซ่าก่อนแล้วกัน ตอนนี้อุณหภูมิผมเช็คไปเมื่อกี้อยู่ที่ลบสามองศานะครับทุกคน ลบสามองศา อากาศกำลังเย็นเลย เย็นจนหนาวเลยเนาะ แต่งตัว รู้แล้วรู้แล้วอะไรซะ นี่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  นี่ใส่นี้ก็เลยนี่นี่ใส่นี้ก่อน อันยองเนาะ อันยอง บ๊ายบาย ว้าย ว้าย ห้องก็จะรกหน่อยนะทุกคนมีเด็ก ไม่ได้ แล้วก็นี่ก็คือรองเท้าน้องนักเรียนนะคะ นี่รองเท้าของน้อง ไนกี้เลย นี่ก็สีชมพู อันนี้ใส่ตัวไหนใส่คู่ไหน ไหนชี้ ไหนไหน ไหนไหนไม่ใส่ ไหนไหน จ้ะ โอ้จัดจัดคู่รองเท้า จัดคู่รองเท้าน้องจะเอาคู่ไหน ใส่คู่ไหนนี่นี่นี่อะไร เอาใส่ใส่เอาใส่ใส่คู่ไหน ใส่คู่ขาว ใส่คู่ขาวเขาพ่อใส่ให้ กี่โมงแล้วตอนนี้ นานใส่ผิดข้างแล้วพ่อใส่ ลิซ่าเลือกคู่สีขาว ขาวนะคะ เนี่ยง่วง ใส่หมวกก่อนลงมาใส่หมวกก่อน หนาวนี่ใส่หมวกก่อน เอาหวีผมสิหวีผมก่อนหวีผมก่อน นี่เสื้อดินี่เสื้อเสื้อเสื้อนี่เอาไหมเนี่ย มา ชุดสีชมพู รองเท้าสีขาวตัดกันเลย อ๋อแบบผ้าปิดจมูก ทุกวันนี้ต้องใส่ผ้าปิดจมูกนะครับ คือเขาเขารู้เลยว่า จ๋า จ๋าเขารู้เลยว่าถ้าออกข้างนอกต้องใส่ที่ปิดจมูก ถ้าเผื่อไม่ใส่ไม่ยอมต้องใส่ให้ได้ ถ้ารู้ว่าจะออกข้างนอกต้องใส่ผ้าปิดจมูกจะเดินไปเอามาให้ทุกวันเลยนะครับทุกทีเลย เอานี่ก่อนลูก นี่ นี่นี่ก่อนนี่มา ไม่พ่อลืมใส่ผ้าปิดจมูกให้ก่อน มาเอามา ดูนานดีใจ จะได้ใส่ผ้าปิดจมูกแล้ว โอ้ย จ้ะ อย่าพอดู อืม อืม มองด้วยหนาว หันหน้ามา โอ้ยหันมาพอดีดิ จ้ะ จ้ะแล้วใส่เสื้อใส่เสื้อใส่เสื้อ ใส่เสื้อใส่เสื้อใส่เสื้อ ใส่เสื้อใส่เสื้อใส่เสื้อมา เออ ยืน ยืน จ้า จ้าจ้าจ้า อารมณ์ดีอารมณ์ดี จ้า ดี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 แล้ว ถอยหลังทำไมล่ะ ใส่ชุดสวยก่อน อืม อืม มา ฟังแล้ว ตอนนี้ลิซ่าก็พร้อมแล้วนะคะ พร้อมแล้วนะคะ ไปกันครับทุกคนไปส่งลิซ่าไปโรงเรียนกัน ลิซ่าไปโรงเรียนกันเนาะ <laughs> หนาวไหมลูก หนาวไหมคะ หนาวหนาว ตอนนี้มาถึงข้างล่างแล้ว เรารถมารับ หนักไหม หนักนะคะ มาถือให้ดีกว่าไหม โอเค <laughs> โอ้ย ให้ดีกว่าไหม โอเคเนาะ
그럼 사, 사 년이 있어야 되네.
มาแล้ว บ๊ายบาย ไปแล้ว